มันจะไปโกงเยอะมาก
สวัสดีครับก็กับช่อง ที พี แอล พัฒนานะครับ
ตักเล่นแล้ว
นี่ ในพาเลมอนมาเที่ยวไหนนะ ตากอากาศบางปูเหรอ ฮะเลมอนใช่ไหม
ป่าอะไรนะ
ตากอากาศบางปู
มันชื่อป่าโคงกลาง
<laughs> ตากอากาศบางปูใช่ ช่วงเวลาน้ำกำลังขึ้น
เราก็ต้องมุดเข้าไป
ช่วงประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยเลมอน
อะไรพอ
ช่วงประมาณกี่โมงนะ
แต่ของหนูไม่ 11 โมง
ไป ไม่ใช่5 โมงเย็น ช่วงเวลา5 โมงเย็น ไปเดิน
เติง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  ทำไมตรงนี้มันน้ำลงทำไมฝั่งนู้นน้ำขึ้นนะ
ใช่มันช่วงเวลาน้ำขึ้นไง ช่วงเวลาน้ำมันขึ้น มันมีปลาตีนบ้างไหมนะ เลมอน มีปลาตีนบ้างไหม นี่ครับ
ไม่มีเลย ปลาทำไมฮะนู่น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 
โอ้โห ไหน เห็นไหม
เห็นไหม
โอ้ตัวเล็ก
สองตัว ไม่เจอตัวใหญ่เลยอะ
ตัวเล็ก ไป
มันออกไปทีเดียว
ที่น้ำกำลังขึ้น เริ่มไหลเบาแล้วตอนนี้มาไหลแรงมากเลยตอนนี้ นี่ตากอากาศบางปูนะครับฝั่งนู้นเป็น ที่เป็นสะพาน ไปดูนกชมนกนะครับตรงนู้น มีกิ่งไม้เยอะแยะเลยผ่านทางสะพานเดินชมวิวในปากโครงการนะครับนั่นนี่ นี่วันนี้มาเลมอนปิดเทอมวันอาทิตย์ ช่วงประมาณ5 โมงนะครับ
คุณพ่อดูเลย
ก็ฝากใครที่แวะมาเที่ยวเล่นแถวจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาเที่ยวได้เลยครับตากอากาศบางปูช่วงนี้นกกำลังเยอะนะ พอดีผมไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในโน้นคนพอดีคนมันเยอะ เนี่ยครับเป็นป่าโกงกลาง
ขยะก็จะเยอะเหมือนกันนั่น
<laughs> ขยะมันปลิวตามน้ำมา
เรียกงูอะไร เรียกงูอะไรบอกก่อน
โอ้มีงูด้วยเหรอนะ
เอาว่าไปดูหน่อย
นู่นน่ะ <laughs> อ๋อมีงูด้วยเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นั่นไง ดำน้ำไปแล้ว
มันไม่เห็นอ่ะ
เอางูทะเลเรียกงูอะไร
ตรงนี้
ใช่ ไปแล้ว เห็นหัวเห็นหัวนะ
น่ารัก
อ๋อมีงูด้วยมีงูทะเลด้วยนะ
พ่อต้องสูบ
นี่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  เห็นไหม
เปิดไว้ น่ารักอ่ะ
เป็นงูทะเล โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ งูทะเลนี่เห็นลำตัวมันนี่ ลำตัวนี่
อุ้ยตุ่มยาวมาก
นี่มันออกเวลาออกหากินนี่หัวอยู่นี่นี่
ประมาณสัก3 เมตร
โอ้ยไม่ถึงลูก นี่น่าจะประมาณ2 ฟุตได้ไหม2 ฟุตได้
อุ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอ้เจอจังหวะช็อตเด็ดเลยมาเที่ยวตากาบางปู
เอ้ย
เจองูนะครับ
เอ้ย ขึ้นมาซะแล้ว
หากินตามธรรมชาติของมันนะ ประมาณ2 ฟุตได้เนาะ มาแล้ว งูทะเลครับ
อุ้ยมันจะลงน้ำตัวนี้ละ
ใช่ไปแล้ว นี่ครับงูทะเลเจอจังหวะช็อตเด็ดพอดีเลย
แล้วล้อไปแล้ว
ใช่อ่ะไป
ไปกันต่อ
ใช่
ก็ต้องไปฝั่งซ้าย
เราต้องฝั่งซ้ายใช่ไหมเดี๋ยวให้ผ่านพี่ตัวนี้ไปก่อน ปกติเราต้องเดินฝั่งซ้ายนะเลมอนใช่ไหม
ใช่ เป็นคนเดิน
ใช่
เขามันดูอะไรกันเนี่ย
ใช่ มีไหมมีงูไหมเลมอน ปลาโอ้ปลาตีนเยอะเลย อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามไปด้วยครับช่อง ทีพีแอล ภัทรนะครับวันนี้มาเที่ยวป่าโกงกางของเมืองสมุทรปราการนะครับตากอากาศบางปูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ